โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาบอกวิธีแก้ภาพมีหมอกนะครับผม มีหมอกแบบนี้นะฮะ ก็คือผมเป็นมาประมาณหนึ่งอาทิตย์อะ เป็นประมาณหนึ่งอาทิตย์ คือเล่นแบบนี้มาตลอด คือแบบโอ้โห โคตรทรมานปวดตามากนะครับผม มีหมอกนะฮะ แล้วก็ไม่ไหวแล้ว ค้นหาวิธีแก้นู่นนี่นั่นในนู่นในใน YouTube ก็ไม่มีนะครับผม ไปเจอในกลุ่ม ในกลุ่มเปซ เปซอะไรวะ เปซไทย eFootball ไทยอะไรสักอย่างนี่แหละนะเป็นเป็นของคอนโซลนะกลุ่มนั้นอ่ะเป็นของคอนโซลนะฮะ ก็มีเขาบอกว่าให้ลบไฟล์ตรง My Document อะไรสักอย่างนะครับผมนะซึ่งผมแก้ได้แล้วนะฮะผมแก้ได้แล้วมาคลิปนี้มาบอก เอฟ ซี แล้วกันมีมีคนทักมาถามผมหลายคนเหมือนกันนะไอ้ภาพหมอกเนี่ยผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเพราะผมก็เป็นนะฮะมาอันดับแรกเข้ามาที่โฟลเดอร์ก่อนเลยในในตัวเครื่องนะนะนี่ของ พี ซี นะครับผม เข้ามาที่อ่า document นะฮะ document ปุ๊บจะเจอไฟล์ Konami ตัวนี้นะครับผม document แล้วก็ Konami เข้าไปเลยเปิดหา eFootball นะครับผมผมมีเยอะเหมือนกันนะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยเออมียี่สิบ demo ด้วยนะโอ้เล่นเยอะจริงๆนะมาที่ eFootball นะครับผม eFootball เฉยๆนะฮะเข้าไปปุ๊บจะเจอไฟล์ตัวนี้นะฮะจะเจอไฟล์ตัวนี้ให้ลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายหรือว่าจะลบข้างในก็ได้เข้ามาปุ๊บลบตัวตัวเนี้ยนะครับผมนะลบตัวข้างล่างนี้นะฮะหรือจะลบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมนะลบทั้ง S S T เลยก็ได้เพราะว่าตอนเข้าเกมมันก็ใช่เราแบบฝึกใหม่ฝึกใหม่ดูนู่นดูนี่ใหม่ไม่เป็นไรแต่ ไอ ดี เราก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือมีนักเตะที่เราเปิดได้เหมือนเดิมนะครับผมและภาพก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะอันนี้ง่ายๆเลยโคตรง่ายเลยอ่ะคือโคตรง่ายนะเข้าไปลบไฟล์นะเข้าที่ Document มาที่ Konami มา eFootball แล้วก็ลบตัวนี้เลยลบทิ้งไปเลยหรือใครไม่ชัวร์ก็ Copy ไฟล์ไว้ก่อนก็ได้เผื่อไฟล์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เจอมาในกลุ่มนะก็ต้องขอบคุณพี่ในกลุ่มด้วยนะครับผมผมงมมานานมากอ่ะนะปัญหานี่คือนึกว่าเป็นที่ตัวเกมมันก็คือเป็นที่ตัวเกมแหละแต่มันไม่ใช่เป็นที่ที่แบบเซิร์ฟเวอร์หลักอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตัวเครื่องของบางคนนะมันเป็นที่เครื่องของของแต่ละคนนะครับผมซึ่งตอนนั้นอ่ะผมเล่นอยู่ดีแล้วเกมมันค้างนะฮะเล่นปุ๊บเกมมันค้างค้างอยู่งั้นค้างคือกดไม่ไปเลยแล้วก็ออกเกมแบบไม่ได้ออกในเกมอ่ะคือกดกากบาทในในเทบเมนูอ่ะออกแล้วเข้าใหม่แล้วก็เป็นเลย บางคนก็ไฟดับบ้าง บางคนก็นู่นนี่นั่นคือปัญหามันหลายอย่างที่มันทำให้เกิดสาเหตุนี้ขึ้นมานะก็คือภาพหมอกนะก็ไม่ยากครับผมลบไฟล์นี้ทิ้งเลย เอส ที ลบ delete อ่ะเนี่ย delete ทิ้งไปเลยนะครับผมโอเคนะฮะประมาณนี้ รับรองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆวิธีนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะคงจะมีประโยชน์กับใครหลายคนที่เป็นเหมือนผมนะครับผม โอเคประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.